เพราะว่ามันจะ อะไรนี่อันนี้เป็นล้อ อันนี้เป็นเจล แท่งเจลอันเล็กๆ คู่มือ LZ สามสิบสอง ร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ ความเร็วลมก็ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง Capacity ก็ สามสิบ ลิตร Water Consumption สามถึงห้า ลิตรต่อชั่วโมง ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูกบาศก์เมตร นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าจะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็น สี่สิบ ลิตร หน้าตาภายนอกเป็นแบบนี้ ส่งมาก็ ลักษณะภายนอกก็พอโอเคอยู่ โมเดล ห้าพัน voltage สองร้อยยี่สิบ ความถี่ ห้าสิบ ร้อยสามสิบห้า วัตต์ แล้วก็ Max Airflow ได้ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง Capacity ของน้ำ ความจุน้ำ สี่สิบ ลิตรเนาะ Water Consumption สามถึงห้า ลิตรต่อชั่วโมง ในพื้นที่ ยี่สิบถึงหกสิบ ตารางเมตร น้ำหนัก สิบเอ็ด กว่ากิโล นี่ อันนี้เป็นตัว สี่สิบ ลิตร มี ล้อมาให้ มีอะไรไม่รู้ ต้องไปดูคู่มือกัน อันนี้จะแตกต่างกัน อันนี้เป็นกระป๋องเจล ขนาดฝ่ามือของเราเนี่ยมั้ง ประมาณนี้ นี่ แผงนี้มีขายนะครับ เห็นในแอปเหมือนกัน เป็นแผงกระดาษ มันเป็นแผ่นกระดาษอะ ไอ้รุ่นใหญ่ตัวเนี้ยรุ่น ห้าพันนะมันจะมีอยู่สามด้านนะ ด้านข้าง สองด้าน แล้วก็ด้านหลัง ดูด้านหลัง เปลี่ยนได้หมดเลย อันนี้เป็นที่ล็อก นะ ที่ล็อกของ filler filling ตัวนี้ เป็นกระดาษนะ มีขายนะครับ เห็นอยู่ แต่ว่าไอ้ตัวเล็กมันจะมีอยู่ด้านเดียว ด้านเดียวก็คือมันเหมือนกันแหละ แต่มีด้านเดียว นี่คือตัวเล็กนะ อันนี้รุ่นรุ่น ห้าพัน โมเดลตามนี้ ประมาณนี้ ที่ล็อกรังผึ้งความจริงมันใส่ได้หลายรูเลย แต่ว่ามันให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านละสี่ อันนี้น่าจะสองตัวประมาณนี้ ด้านบนดู ไม่รู้ใครรีวิวให้เห็นได้ป่ะแบบนี้ รีวิวตัวใหญ่ไปเลยเนาะ มันจะมีรูน้ำ รูเนี่ย เหมือนกับว่ามันจะหยดลงไปตามรูของ filling แต่ตัวเล็กเนี่ยดู ตัวเล็กมีแค่แผงเดียวข้างหลังไง แผงอยู่ข้างหลัง น้ำจะลงประมาณนี้หรือเปล่านะ ต้องเติม ปุ่มกดก็ง่ายๆ สวิง ถ้าปิดสวิงมันก็ ใบ สวิงซ้ายขวามันก็ดับ พัดลมมีสามระดับ อันนี้ก็คือถ้าใช้ ถ้าไม่ไม่กดนะ ไม่เปิดนะ มันก็จะเป็นพัดลมธรรมดา แต่ถ้ากดมันก็จะเป็นระบบ หล่อเย็นเขา เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้ อันนี้จะเป็นจะเป็นไอตัวเจลที่ให้มากับเครื่องตัวใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ อันใหญ่ ตัวเล็กมันจะเป็นอันเล็ก สังเกตดูให้ดีเขาบอกว่า ถ้าตามเมนนวลที่อ่านนะครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้า กรณีที่จะเติมน้ำเข้าไปเขาจะมีระดับน้ำของมันอยู่ เติมให้ เต็มขีดนี้พอ นะครับ มันจะมีขีดแม็กอยู่ ถ้าลองเขย่าดูมันจะมีเสียงแบบนี้ มันจะเป็นสารอะไรสักอย่าง ลองสังเกตดู เกลียวนี่ให้ดีนะครับ มันจะเป็นเกลียวแบบ แบบฟันเฟืองแบบนี้นะครับ มันสำหรับขันเข้า ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยได้ทางเดียว สำคัญก็คือว่าเวลาเติมน้ำเสร็จ เวลาเรา มันจะมีปะเก็นอยู่ข้างในห้ามเอาเอาทิ้งนะครับ ก็ใส่ในเหมือนเดิมแล้วก็ขันเข้าไป ในระหว่างที่เราได้มาอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเกลียวล็อกอย่างที่บอกนะครับ ก็คือถ้าเติมน้ำเข้าไปแล้ว แล้วก็ปิดฝาเติม เต็มระดับแล้ว แล้วก็ปิดฝาเข้าไปแล้วมันจะคายไม่ได้แล้วนะครับ มันจะแกะยากมากหรือว่าแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เขาเป็นล็อกกันไว้ ไม่ให้มันรั่วไหลนะครับ นี่คือไปเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ของในเมนูเขาบอกว่ามันมีปะเกนอยู่แต่ว่าของจริงมันไม่มีปะเกน แล้วก็เวลาเติมน้ำเราอย่าลืมเขย่าด้วยนะครับ มันจะมีผงอยู่ข้างในต้องเขย่าให้มัน แบบให้มันแตกตัว ผสมกับน้ำที่มีอยู่ในเนี้ยเนี่ยผมจำเป็นต้องคือมันรั่วเนาะ มันจะรั่วออกงี้ เดี๋ยวผมจำเป็นจะต้องแบบถอดออกมาแล้วเทปเป็นเกลียวเข้าพันซะหน่อย กันมันรั่วนะครับ หลายคนซื้อพัดลมไอเย็นมานะครับ แล้วก็จะประสบปัญหากับวิธีเติมน้ำซึ่งนานใช้เวลาในการเติมนานมากๆ ผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยวลองทำตามนี้รับรองว่าไม่ถึงห้านาทีนะครับ สองเครื่อง การในการเติมน้ำผมใช้วิธีนี้ฮะ น้ำใส่ถังมา เครื่องซ้ายมือเป็นเครื่อง สามสิบ ลิตร ขวามือก็เป็นเครื่อง สี่สิบ ลิตร แต่ว่าจริงๆเติมจริงๆก็ไม่ถึง น่าจะสองเครื่องนี้ใช้ประมาณ สองถัง ผมก็ใช้วิธีแบบนี้ครับ เอาถังน้ำมานะครับ แล้วก็ หาสายยาง สายดูดน้ำมันอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราเติมแบบเนี้ย ดูดแล้วก็เราปล่อยให้มันเติมแบบเนี้ย มันจะเต็มช้ามากแล้วเสียเวลามากๆเลยนะครับ เป็น สิบห้า เป็น ยี่สิบ นาที วิธี การของมันก็คือเดี๋ยวอธิบายอันนี้ก่อนแบบไอ้ตัวเนี้ยก็คือ มันจะเป็นรูท่อลงไปเติมถังด้านล่างแบบนี้นะครับแบบนี้ มันจะเป็นท่อตรงลงไปเลย วิธีทำให้มันเราเติมเลยเร็วๆนะเราก็เปิดอย่างนี้ไหม แบบนี้ครับถอดฝาจุกอันนี้เป็นบางยี่ห้อนะหรือว่าใครที่ประสบปัญหาแบบถังแบบ อันนี้ไม่ได้เติมช้าแบบนี้ แบบนี้นะฮะสายยางแบบนี้ กดให้มันแนบสนิทเลยนะครับ คือดูดน้ำก่อนใช่ไหมเวลาน้ำมันตกลงมาแบบนี้ ได้แล้วเงี้ยเราก็กดให้มันสนิทแบบนี้ อย่าให้มีอากาศหรือเราก็หรือไม่อย่างนั้นเราก็เติมน้ำให้มันเต็มบนนี้ก่อน เสร็จแล้วเราดูดมาใช่ไหมเราก็กดแบบนี้เลย แบบเนี้ย ไม่ถึงห้านาทีนะครับ นี้ถังความจุยี่ห้อ Air Cooler อะไรสักอย่างเนี้ย ไอ้ประเภทที่มันไม่มีไม่สามารถที่ว่าจะเปิดฝาแล้วเติมด้านล่างได้อย่างเงี้ยครับ ต้องใช้วิธีแบบนี้ครับลองลองดูนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นเครื่องใหญ่สี่สิบลิตรอันนี้เป็นสามแผง ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีของผมมันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าใครซื้อมานะ แบบเนี้ยอันเนี้ยเป็นรูอะไรแล้วผมก็ เรื่องวิธีการใช้งานเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็ลักษณะก็เหมือนเดิมครับ ทำแบบนี้ ถ้าถังใหญ่เนี่ยถ้าคุณเติมแบบเนี้ยใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จนะผมว่านะ ลักษณะเดียวกันครับอันเนี้ยก็คือ เปิดน้ำให้มันล้นแบบนี้ก่อนมันจะเอ่อเองนะครับมันลงไม่ทันเนาะ เราก็เวลาน้ำมันเอ่อเต็มแล้วเราก็ จ้ำเข้าไปแบบนี้ จ้ำเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็อาจจะเอามือปิดรูที่มันอยู่ด้านข้างแบบนี้คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้อากาศเอ้ยไม่ให้แบบ เอ่อ มันรั่วมันมีรอยต่อ ระหว่างแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเราปิดแบบนี้แล้วก็เรากดให้มันแน่นๆแบบนี้ เติมห้านาทีนะครับเต็มนะครับนี่ก็คือ การเติมน้ำ ของพัดลมไอเย็น ใช่ไหมผมอาจจะพูดผิดระหว่างไอเย็นกับไอน้ำนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นพัดลมแบบเนี้ยไอรุ่นที่มันมี รุ่นอะไรก็ตามที่มันไม่สามารถเปิดเติมด้านล่างได้ครับ ผมจะลองดูก่อนนะเอานี่ใส่ความจริงหาน้ำแข็งมาโปะใส่ก็ได้ อันนี้ อันใหญ่แบบนี้ หมุนสวิตช์ไป ลองเบอร์หนึ่งก่อนไหม เปิดมาแล้ว แล้วก็ผมก็ กดสวิงไปแล้วทีนี้ทีนี้จะลองมากด cooler กดไปแล้วถ้าไม่กดก็ไม่เย็น ผมถ่ายจากด้านหลังของพัดลมไอเย็นมา ไอ้แล้วก็เอาไฟฉายส่องเข้าไปด้านหน้าตอนนี้ผมอยู่แผงหลังมัน สังเกตดูก็คือมันจะมี มีมีอ่าน้ำปั๊มเมื่อกี้มันจะเป็นสวิตช์กด ปั๊มด้านล่างให้มันดูด ผ่านแล้วก็ให้มันมาหยดด้านบน ตรงนี้ น้ำก็จะเห็นดูดีๆมันก็จะไหลแบบ ลงแผง แต่ว่ามันดังแหละ ไม่รู้ดังอะไร ลองลองดูนะกันนะครับ เดี๋ยวก็ลองหาวิธีกัน ไม่รู้มันดังเพราะ พัดลมไอเย็น ก็คือมันดันน้ำขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ให้มันผ่านเจล เราจะใส่น้ำแข็งก็ได้แล้วมันจะ overflow ออกด้านข้าง ตกไอ้รูพวกนี้ก็คือเป็นรูที่ตกลงไปในแผงเย็น มานี้